สุดยอด สั้นสูง ป๊าดงึดง้อเฮ็ดได้จั่งใดนี่ เพิ่นเอาขี้หินขึ้นมาได้จั่งใดนี่สองพันปี สามพันปีหรือสี่พันปี <laughs> คิดเอาเอาเบิด
รูปร่างของ
มันมีที่นั่นไงนั่นไง
อันนี้เป็นรูปร่างของ castle
กี่พันปีแล้วน่ะ คุณแม่คะ
King Stephen
ใช่เขาเบิ่งนั่นมองหันไปใช่
King Stephen อ่าปีพศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เดี๋ยว บวกลบคูณหารก่อนหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ <laughs> กำลังคำนวณอยู่ว่าสร้างมากี่ปีแล้ว
หนึ่งศูนย์สามห้า
มาจากนิวซีแลนด์ค่ะ
โอ้แปดร้อยแปดสิบเก้าปี
เฮ้อแปดร้อยแปดสิบเก้าปีบ่แม่นสองพันเด้อข้อยเว้าผิด
แปดร้อยแปดสิบ
อู้ย
เอามา
ค่ะ
มาจากไหน
มองลงไปก็เวียนหัว
จากนิวซีแลนด์ค่ะแต่ว่าบ้านย่าอยู่อ่า Where is it, Lloyd?
What?
Granny's.
Granny's Emsworth,
Uh, Emsworth.
อื ม
South, South Coast, near Chichester.
อันนี้คืออะไรคะรองเท้าเหมือนเนี่ย กำแพงเมืองใช่ไหม
กำแพงเมือง
อันนี้กำแพงเมืองคิดว่าตรงนี้จะเป็นสมัยสงครามททหารจะมายืน ยืนล้อมรอบจังซี่นะประมาณนะ คิดเอา ถ่ายวนไปถ่ายวนเวียนมาอย่าเพิ่งรำคาญนะคะ โอ้ มาทางนี้ ใช่ล่ะ อันนี้คืออะไรคะ โอ้ the toilet อันนี้คือห้องน้ำค่ะ ป้อมปราการนะนะ ป้อมผางเมือง อันนั้นห้องน้ำ อันนี้คิดว่าเป็นห้องอาบน้ำ อืม ปราสาท แปดร้อยปี
แปดร้อยแปดสิบเก้าปี
โอ้แปดร้อยแปดสิบเก้าปี เซลฟี่หน่อยค่ะ ขอเซลฟี่ตัวเองค่ะ เป็นที่ระลึก อ้าว รถไฟมาแล้ว ที่ไหนรถไฟ
ไปแล้ว มันไปแล้ว
อุ้ย มามุมนี้สวยมากเลยค่ะ
เร็วเร็วเร็วสวยเลย
สวยมากเลย